ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาฟาเจอสิวฮอร์โมนนะคะที่มันบุกเข้ามาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะประจำเดือนมาแบบกระปิบกระปอยตกขาวผสมเลือด ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟานะคะในช่อง farpond Channel ค่ะวันนี้นะคะทุกคนฟาจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องสิวสิวนั่นเองนะคะแต่ว่าเป็นสิวฮอร์โมนไม่กี่เดือนที่ผ่านมาฟาเจอสิวฮอร์โมนนะคะที่มันบุกเข้ามาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะแต่ว่าฟาก็เคยมีคลิปเกี่ยวกับการรักษาสิวด้วยตัวเองนะคะโดยการใช้ retin-a และ Benzac เนาะก็ไปย้อนดูกันได้นะคะหายจริงอันนั้นหายจริงนะแต่อันนี้คือเป็นสิวฮอร์โมนที่แบบว่าเราไม่ทันได้ตั้งตัวจริงๆแล้วมันคือมาแบบเยอะมากนะคะใช้อะไรก็เอาไม่อยู่ค่ะแต่ว่ามันหายได้ยังไงนะคะก็มามาฟังเนาะต้องพูดก่อนเลยว่าที่ฟามาพูดในครั้งเนี่ยคือเป็นการแชร์ประสบการณ์ที่ฟาเจอนะคะว่าแบบเฮ้ยเราเจอประมาณแบบนี้นะบางคนอาจจะแบบคล้ายๆกับฟาบางคนอาจจะไม่เหมือนกับฟาก็แล้วแต่บุคคลนะคะถ้าข้อมูลผิดถูกประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะก็เป็นประสบการณ์ของฟาเองนะที่ฟาเจอมานะแล้วก็แบบเท่าที่ฟาเข้าใจและได้รู้ละกันเนาะระหว่างที่ฟาพูดไปด้วยนะคะเดี๋ยวฟาจะให้ทุกคนได้ดูรูปที่ฟาเป็นสิวฮอร์โมนก่อนละกันเนาะว่าสิวฮอร์โมนฟาขึ้นแบบเป็นอะไรยังไงเนาะคือจะพูดก่อนว่าสิวฮอร์โมนอ่ะมันเกิดจากอะไรนะคะสิวฮอร์โมนเกิดจากภาวะฮอร์โมนในร่างกายของเราอ่ะมันไม่สมดุลกันใช่ไหมทุกคนเช่นสมมติว่าอ่ะประจำเดือนมาไม่ปกติด้วยใช่ไหมแล้วก็ฮอร์โมนเพศชายเยอะกว่าเพศหญิงนะคะซึ่งฟาเป็นในข้อนี้ค่ะทุกคนฮอร์โมนเพศชายเยอะกว่าเพศหญิงมันไม่ได้เป็นแค่ครั้งนี้ครั้งแรกทุกคนฟาเคยเป็นมาแล้วอ่ะเมื่อประมาณแบบ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาทุกคนซึ่งมันก็ผ่านมาได้ด้วยดีใช่ไหมคะโดยการกินยาปรับฮอร์โมนนะคะแต่มันจะ peak ไอ้ตรงที่สองเดือนหรือเดือนที่ผ่านมาแหละทุกคนที่ฟาสิวมันบุกเพราะว่าฮอร์โมนเพศชายเยอะกว่าเพศหญิงแล้วมันคือไม่ราบรื่นเลยเรื่องมีอยู่ว่าช่วงที่ฟาฮอร์โมนเพศชายเยอะกว่าเพศหญิงใช่ปะคะสิ่งที่ฟาเจอกับตัวคือประจำเดือนมาแบบกระปิบกระปอยอันนี้ขอพูดแบบเป็นผู้หญิงผู้หญิงเลยละกันนะคะคือเป็นประจำเดือนที่ตกขาวผสมเลือดแต่ว่ามาครบทั้งหมดเจ็ดวันแบบที่ฟาเป็นประจำเดือนเลยนะซึ่งมันก็ไม่โอเคใช่ปะที่ประจำเดือนมันแห้งขนาดนั้นน่ะสองที่ฟาเจอก็คือขนตามร่างกายนะคะจากที่เคยมันมีอยู่แล้วอย่างเช่นสมมติขนหน้าแข้งใช่ปะคือมันก็มีอยู่แล้วมันจะขึ้นเป็นลายๆใช่ปะมันก็กลายเป็นว่าแบบขึ้นเห็นชัดขึ้นแล้วก็ขนตรงพุงอะทุกคนคือจริงๆแล้วขนตรงหน้าท้องฟามันจะขึ้นเป็นลายๆเป็นลูกขนใช่ไหมแต่ว่าตอนที่ฮอร์โมนมันขึ้นอะกลับกลายเป็นว่าขนตรงหน้าท้องฟามันขึ้นแบบเหมือนจะเหมือนหน้าท้องของผู้ชายแล้วซึ่งมันแบบมันไม่โอเคเลยและอย่างหนึ่งคือเรื่องกลิ่นกายค่ะทุกคนตอนที่ว่าฮอร์โมนฟามาปกติใช่ปะไม่ค่อยได้ทาโรลออนกลิ่นตัวก็คือไม่มีนะแต่พอฮอร์โมนเพศชายมันสูงขึ้นกลับกลายเป็นว่ากลิ่นตัวเราเริ่มแรงขึ้นนะอันนี้ฟาไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะแต่แบบสิ่งที่ฟาเจอมาคือมันเป็นแบบนี้จริงๆเว้ยฟาก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราเคยเป็นในลักษณะแบบนี้มาก่อนเราควรกินยาปรับฮอร์โมนแต่ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่า เป็นเยอะกว่าฟาหรือเป็นหนักกว่าฟาอย่างนี้ใช่ปะต้องไปปรึกษาแพทย์นะคะห้ามกินซีซัวแต่ที่ฟาซื้อมากินเองเพราะว่าคือเคยเป็นมาก่อนใช่ไหมแล้วก็ฮอร์โมนมาปกติแล้วก็เป็นช่วงที่ว่าฟาต้องไปหาหมอพอดีฟาก็เลยไปปรึกษาหมอหมอก็บอกเออเออก็ถ้ามันโอเคแล้วก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยหมอก็เลยให้ทานได้นะคะการกินยาปรับฮอร์โมนก็จะมีทั้งยี่สิบเอ็ดวันกับยี่สิบแปดวันใช่ไหมคะฟาก็เลิกกินเป็นยี่สิบแปดวันเสร็จปุ๊บใช่ไหมผลปรากฏว่าระหว่างที่ฟากินยาปรับฮอร์โมนไปสิวจากที่ว่ามันไม่ขึ้นนะทุกคนมันขึ้นแบบน่าเกลียดมากอะตรงแก้มและหน้าผากคือหนักสุดแต่ตอนนี้ก็คือไม่มีสิวที่หน้าผากแล้วนะทุกคนแล้วก็รูขุมขนอะคือกว้างขึ้นหน้าก็คือมันเยอะกว่าเดิมน้ำหนักตัวแบบเด้งขึ้นอะเด้งไปแบบไปเจ็ดสิบอะทุกคนเออคือแบบเฮ้ยเรากินแล้วมันทำไมมันเป็นอย่างนี้เอฟเฟกต์มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอนี่แหละทุกคนสิ่งที่ผลข้างเคียงที่ฟ้ากินยาปรับฮอร์โมนนะต้องพูดก่อนว่าบางคนกินยาปรับฮอร์โมนแล้วสิวไม่มีผิวหน้าดีขึ้นทุกอย่างโอเคขึ้นเพราะฮอร์โมนเพศหญิงมันแบบว่าปรับสภาพให้มันดีขึ้นแต่มันแปลกมากอะทุกคนที่ฟ้าเจอแบบอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดจะโทษยาฟ้าก็เลยโทษสิ่งที่อยู่รอบตัวก่อนเช่นการกินนะคะแล้วก็สกินแคร์การล้างหน้าอะไรเงี้ยทุกคนฟ้าก็โทษไปก่อนว่าเอ้ยเราอาจจะกินของมันเยอะเกินไปหรือเปล่ากินของทอดเยอะเกินไปหรือเปล่าแล้วก็แบบล้างหน้าไม่สะอาดหรือเปล่าสิวมันเลยขึ้นหรืออะไรประมาณนี้ทุกคนแต่ฟ้าก็มานั่งคิดดูว่าเฮ้ยมันก็ไม่น่าจะใช่ป่ะเพราะว่าฟ้าเองอ่ะก็ล้างหน้าปกติทำความสะอาดหน้าปกติสกินแคร์ที่มันเคยถูกกับหน้าฟ้าทุกคนจากที่ใช้แล้วมันดีๆอ่ะกลับกลายเป็นว่ามันไม่ได้มีผลอะไรกับหน้าฟ้าเลยคือแบบอะไรที่แบบว่ามันบำรุงกับหน้าฟ้าได้อย่างเงี้ยฟ้าพยายามแบบบำรุงให้มันสิวยุบลงอ่ะแต่มันกลับกลายว่ามันยิ่งเพิ่มขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นทุกๆวันใช่ไหมคะทนกินไปประมาณเดือนหนึ่งก่อนใช่ไหมคะแล้วก็หยุดกินใช่ไหมพอหยุดกินเสร็จปุ๊บประจำเดือนก็จะมาใช่ไหมคะพอประจำเดือนฟ้ามาเสร็จปุ๊บพอมันหมดฟ้าก็เห็นว่าเฮ้ยหน้าเรามันเริ่มดีขึ้นว่ะตอนนั้นก็เริ่มรู้แบบชัดเจนแล้วว่าแบบเออน่าจะเป็นยาปรับฮอร์โมนแหละที่มันทำให้เราเป็นสิวพอมันค่อยๆยุบตัวลงเรื่อยๆฟ้าก็เลยเริ่มบำรุงตัวเองโดยการที่หน้าก่อนเลยแต่ซึ่งตอนนี้คือฟ้าหน้ามันก็โอเคขึ้นนะแบบมันไม่ค่อยมีสิวแล้วถามว่าตอนนี้มีสิวไหมมีค่ะทุกคนอะขึ้นมาเม็ดนึงตรงนี้นะคะตรงไรผมเพราะว่าอ่ะไม่ได้สระผมนั่นเองนะสกปรกส่วนตัวล้วนๆเลยค่ะทุกคนและประสบการณ์ที่ฟ้าเล่ามาทั้งหมดนะทุกคนเป็นสิ่งที่ฟ้าเจอมาแล้วคือสิวมันก็หายเองแล้วตอนนี้หน้าคือดีขึ้นเยอะแบบมากกว่าแต่ก่อนแบบมากกว่ามากๆค่ะทุกคนฟ้าเป็นสิวฮอร์โมนอ่ะตั้งแต่ฟ้าเริ่มเป็นประจำเดือนครั้งแรกจนถึงตอนเนี้ยฟ้าก็ยังเป็นสิวฮอร์โมนอยู่แต่มันก็ไม่ได้รุนแรงเท่ากับที่ผ่านๆมาใช่ไหมคะเพราะว่ามันเริ่มจับทางถูกแล้วอ่ะมันก็จะมีบางครั้งที่แบบว่าสิวมันบุกเยอะเกินไปอันนั้นคืออาจจะเป็นแบบว่าฮอร์โมนเราคงเหวี่ยงอะไรประมาณนี้แต่สิ่งที่ฟ้าอยากจะออกมาพูดก็คือว่าผู้หญิงหลายๆคนหรือใครหลายๆคนอ่ะอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสิวฮอร์โมนหรือเรื่องฮอร์โมนในร่างกายของตัวเองฟ้าคิดว่าสิวฮอร์โมนทุกคนมันสามารถหายเองได้รักษาได้โดยวิธีที่บอกว่าง่ายมากๆไม่จำเป็นต้องไปหาหมอรักษาสิวก็สามารถหายเองได้ค่ะทุกคนอย่างเช่นฟาทุกคนสิวมันก็ยุบลงไปเองอะโดยการที่บอกว่าเราล้างหน้าให้สะอาดพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์ทายาเกี่ยวกับสิวเลือกสกินแคร์ที่มันเหมาะกับผิวหน้าเรามากที่สุดอย่าไปใช้สกินแคร์ที่แบบว่าสมมติเราเป็นสิวแต่เราไปใช้แบบทำให้หน้าขาวอันนั้นก็ไม่ใช่ทำให้สิวมันดูแดงขึ้นอะไรเงี้ยมันก็แบบมันก็ไม่โอเคแล้วควรเลือกสกินแคร์ที่มันเหมาะกับหน้าเรานะคะแล้วก็ถ้าใครที่เป็นหนักมากๆจริงๆอะเออแนะนำไปปรึกษาแพทย์ดีกว่าอาหารการกินอะที่ฟ้าพูดถึงอะของมันของทอดอะทุกคนช่วงที่ฟ้าลดน้ำหนักใช่ป่ะฟ้าก็งดของมันของทอดของหวานอะไรเงี้ยหน้าฟ้ามันน้อยลงเว้ยสิวไม่ค่อยขึ้นจริงๆรูขุมขนกระชับขึ้นฟ้าไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าฟ้าทาสกินแคร์เกี่ยวกับเรื่องการกระชับรูขุมขนด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่ว่าความมันบนใบหน้าคือมันลดน้อยลงจริงๆจากฟ้าที่แบบเป็นคนที่ผิวหน้าแบบมันมากเป็นสิวด้วยอะไรเงี้ยคือแบบการกินก็มีส่วนเหมือนกันนะที่ทำให้แบบว่าเราเกิดสิวอะฟ้ามั่นใจเลยว่าถ้าเรากินอย่างถูกวิธีเงี้ยสิวมันก็ไม่ขึ้นหรอกเนาะสุดท้ายนี้นะคะฟ้าก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่รักษาสิวอยู่แล้วก็คนที่เผชิญหน้ากับสิวที่แบบกำลังบุกขึ้นมานะคะฟ้าคิดว่ามันสามารถหายเองได้แล้วก็ถ้าแบบมันไม่ไหวจริงๆก็คือไปหาหมอดีกว่านะคะช่วงนี้ก็เออโควิดก็คลินิกก็อาจจะปิด
No.
<laughs> รักษาสิวด้วยตัวเองก่อนแล้วกันนะอย่าลืมไปดูคลิปรักษาสิวด้วยตัวเองนะคะด้วย retin-a และ Benzac นะทุกคนคือสูตรนั้นอะฟ้ารักษาเองและหายเองจริงนะคะผิวหน้าดีขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเพื่อเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้พลาดนะคะก็ถ้าสมมติใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถ inbox ใน Facebook ถามฟ้าได้นะคะก็มีคนมาถามฟ้าเยอะเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องสกินแคร์หรือเรื่องการรักษาสิวหรือเรื่องการโดนน้ำมันกระเด็นคือแบบถามมาเยอะมากฟ้ายินดีตอบฟ้าไม่หยิ่งเลยค่ะแล้วฟ้าก็อยู่จนแผลหายเลยนะคะตอนนี้ก็มีคนแผลหายแล้วบ้างนะคะก็ดีใจมากนะคะที่ฟ้าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ เพื่อนๆหลายๆคนมีความสุขนะคะก็บ๊ายบายค่ะถ้าอยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถพิมพ์ถามได้นะคะอยากจะให้ฟ้าพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ถามได้เลยนะคะฟ้าจะมาพูดหรือจะมาแชร์ฟังนะคะว่าฟ้าเจออะไรบ้างอะไรอย่างนี้เนาะก็ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ